สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมตั้มกิติยินชนครับ
ผมป้างปวีพระอุดมครับ
วันนี้เราสองคนพาทุกท่านมาอยู่ในรายการที่ชื่อว่า MetalworkingUpda นะครับ
ครับ
ก็เป็นรายการที่อัปเดตข้อมูลข่าวสาร และก็มอบความรู้ให้กับทุกคนนะครับที่อยู่ในวงการอุตสาหกรรมเนาะแม้กระทั่งคนที่ศึกษาและสนใจเรื่องเกี่ยวกับอุตสาหกรรมแปรรูปเหล็กนะครับวันนี้เราพาทุกคนมาอยู่ในช่วงของที่ชื่อว่า
ครับ ครับผม ครับ
Tech News นะครับพี่ป้าง
ครับ
Tech News ก็จะเป็นการอัปเดตข่าวสารและก็เทรนด์ของอุตสาหกรรมในปัจจุบันนะครับ
ครับ ครับ
แล้วมาในหัวข้ออะไรครับพี่วันนี้
วันนี้เรามาในหัวข้อของรถยนต์ไฟฟ้านะครับมีกี่ประเภทนะครับแล้วก็มันแตกต่างกันยังไงนะครับ
อ่า อืม อ๋อโอเคครับอันนี้เป็นต่อเนื่องจากคลิปคลิปก่อนหน้านี้นะครับก็เนื่องจากมีการตอบรับที่สูงแล้วก็มีคำถามหลายๆคำถามที่น่าสนใจเข้ามา
ครับ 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 อ่า ครับผม
วันนี้เราก็เลยอยากจะแตกประเด็นให้เห็นชัดขึ้นว่า
ครับ
แล้วรถยนต์ไฟฟ้าที่อยู่ในบ้านเราเนี่ยมันมีกี่ประเภทบ้างด้วยกันนะครับอ่าก่อนที่จะไปถึงเนื้อหาเนี่ยอยากให้พี่ป้างเนี่ยพูดคร่าวๆในเรื่องของนิยามของรถยนต์ไฟฟ้าได้ไหมครับพี่ว่ามันคืออะไร
อ่า ครับครับ ครับ ครับ โอเค ถ้าเรามองง่ายๆเลยนะครับ รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยนะครับ ก็คือรถยนต์ที่ใช้แบตเตอรี่นะครับทำงานคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ
อืม
ในการขับเคลื่อนรถยนต์นะครับตาม
อืม อ่าก็คือใช้ระบบไฟฟ้าในการขับเคลื่อนนั่นเองไม่ได้ใช้น้ำมันแล้ว
ครับครับ ไม่ได้ใช้น้ำมันแล้วครับอ่า
อ่า ก็คือแต่ว่าก็อย่างที่บอกครับว่ามันมีหลายประเภทเนาะแล้วมันแต่ละประเภทแตกต่างกันยังไงแต่ก่อนที่จะพาไปถึงในส่วนของเห็นในแต่ละประเภทนั้นนะครับก็อยากให้ทุกคนได้เห็นภาพให้ชัดเจนก่อนแบ่งให้ออกก่อนระหว่างในเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าเองกับ
ครับ ครับผม ครับผม ครับ ครับ ครับ
รถยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์แบบดั้งเดิมหรือเครื่องยนต์แบบเครื่องยนต์สันดาปอ่า
ครับ สันดาป ครับผม
แตกต่างกันยังไงบ้างครับพี่ป้าง
โอเคครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก็คือแหล่งพลังงานนะครับ
อืม
แหล่งพลังงานเนี่ยนะครับ รถยนต์ไฟฟ้านะครับ เราสามารถที่จะชาร์จไฟได้จากที่บ้านเลยนะครับหรือว่าตามแหล่งประจุไฟตามสถานี
อ่า อ่าตอนนี้เราเห็นตามปั๊มแล้วนะอ่าตามปั๊มตามศูนย์รถเนี่ยมีแท่นชาร์จละอ่าตามห้างก็มี
นะครับ ครับผมครับผม อ่าใช่ ใช่ครับ มีครับตามห้างมีครับค่อนข้าง
อ่าลานจอดรถต่าง
ค่อนข้างที่จะเพิ่มเติมเยอะขึ้นแล้วครับ
ๆอืมอืมอืม
อ่าแตกต่างจากจากเดิมนะครับระบบเดิมเนี่ยเราต้องเติมน้ำมัน
อืม
อ่าตามปั๊มน้ำมันนะครับ
อ่า
อ่านะฮะ
อืม
อ่า ส่วนถัดไปนะครับในเรื่องของการบำรุงรักษา
ครับผม อ่าครับผม
นะครับ รถยนต์ไฟฟ้านะครับ จะมีชิ้นส่วนน้อยนะครับ เลยทำให้อะไรล่ะ การบำรุงรักษาเนี่ย มันค่อนข้างง่ายกว่าใช่นะครับ
ง่ายกว่า ผมอยากให้ทุกคนเห็นภาพแล้วกันนะวันนี้เนี่ยถ้าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ยเขาก็จะไม่ไม่ได้มีเครื่องยนต์แบบดั้งเดิมแล้วไปซ่อมหัวฉีดมาพี่ป้างเคยไหมครับว่ารถยนต์เก่าแล้วของเราเก่าแล้วไปซ่อมหัวฉีดมาแกะเครื่องมาทั้งเครื่องเนี่ยโอ้โห
ครับ อ่าไม่มีอะไรซับซ้อนแล้วครับอืมครับผม อ่าครับ ครับชิ้นส่วนบานเลยใช่ไหมครับคุณตั้งอ่าครับ
โอ้โหเยอะแยะมากมายแล้วมันค่อนข้างจะซับซ้อนซ่อมก็ยากอะไรก็เยอะอันนี้จะเป็นความลำบากนิดนึงสำหรับรถยนต์เครื่องยนต์สันดาปเดิมนะครับ
ครับผม ครับ ครับ อ่า ครับผม
แล้วมาพูดถึงในเรื่องของการใช้งานการใช้งานเนี่ยถ้าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยใช้ไฟฟ้านี่เงียบ
ครับ ครับ ใช่ครับ
เรามองแค่มอเตอร์ไซค์แล้วกันจักรยานไฟฟ้าเนี่ยเงียบมากซึ่งรถยนต์ก็ไม่ต่างกัน
อ่า ครับ เงียบกริบเลย ครับ
แล้วก็จังหวะ อัตราเร่งเนี่ยเขาดึงกระแสไฟฟ้าเข้ามาใช้งานได้ทันท่วงที
อืม ครับครับครับ
ดังนั้นว่าในการเร่งเนี่ยก็จะทำได้ดีกว่า
อ่าปูดปาร์ตเลยนะครับอ่าครับผม
อ่าแต่ถ้าไปเทียบในเรื่องของรถยนต์เครื่องยนต์สันดาป
ครับ
สตาร์ททีเนี่ยสะเทือนเลย
โอ้โหเสียงลูกตื่นนะครับอ่าครับ
บ้านข้างๆเนี่ยแอบหนีไปเที่ยวก็ไม่ได้เลยครับทั้งลูกทั้งเมียตื่นหมดเลยครับพี่ว่างซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็คือการเครื่องยนต์เนี่ยเสียงดังแล้วก็มีการกระชากเหมือนกับว่าจังหวะเร่งเองเนี่ย
<laughs> ครับ ครับผมครับ อ่าครับผม ครับ อืม
เวลาเราจะเหยียบแซงเนี่ยเหมือนมันจะมีรอรอบนะพี่เนาะจะมี
ครับ ต่อรอบครับผมเออ
จังหวะรอรอบอยู่ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยมันก็เป็นเรียกว่าธรรมชาติละกันของเครื่องยนต์สันดาป
อืม ครับผม ครับ
อ่ะถ้าพูดถึงผลกระทบอันนี้คือชัดเจนเลยที่มันทำให้มาถึงจุดนี้ที่มีรถยนต์ไฟฟ้าขึ้นมาจริงๆครับก็คือในส่วนของการปล่อยมลพิษกับสิ่งแวดล้อม
อืม ครับผม ครับ อ่าครับผม
ตรงนี้รถยนต์ไฟฟ้าแทบจะไม่มีเลย
อืม
แต่ถ้าพูดถึงเรื่องรถยนต์เครื่องยนต์สันดาปนะครับพี่ป้าง
ครับผม ครับโอ้ควันโขมงนะครับกลิ่นไอเสียนะครับ
อ่ะอันเนี้ย ช่วงนี้กำลังมาเลยพี
ส่งผลเนี่ยเออใช่ครับพีเอ็มสองจุดห้าใช่ครับอ่า
เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยออกมาจากรถยนต์โดยเฉพาะเลยนะครับควันรถยนต์ที่เกิดขึ้นจากการเผาไหม้เนาะอันเนี้ย
ครับ ครับ
ทุกคนจะได้เห็นภาพแล้วว่ามีความแตกต่างกันยังไงนะครับมาถึงเนื้อหาหลักของเราเลยว่ายานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมีกี่ประเภท
ครับผม แตกต่าง ครับ ครับ
และแต่ละประเภทแตกต่างกันยังไงครับประเภทแรกเลยนะครับก็คือเป็นรถยนต์ไฮบริด
ครับผมรถยนต์ไฮบริด
อ่าประเภทที่สองเป็นอะไรครับพี่ป้าง
ครับ เป็น plug-in hybrid ครับอ่า
อ่าก็คือเป็นต่อยอดมาจากไฮบริดนะครับอ่า
อีกอ่าอีก generation หนึ่งครับ
ส่วนที่สามเลยอันนี้ก็คือเป็นแบตเตอรี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์
แบตเตอรี่ครับ
ไม่มียุ่งเกี่ยวกับใครเลยพลังงานไฟฟ้าล้วนๆ
อ่า ครับครับครับ
จากภาพจะเห็นนะครับว่าในเรื่องของขนาดแบตเตอรี่อะไรต่างๆนี่มันมีขนาดแตกต่างกันออกไป
อ่าครับเห็นความแตกต่างเยอะเลยนะครับอืม
แต่เราจะลง detail ให้อีกทีนึงนะ
ครับ
และตัวสุดท้ายต
ครับ
ัวสุดท้ายคืออะไรครับพี่
จะเป็นรถยนต์พลังงานเซลล์เชื้อเพลิงครับอ่า
อ่าเซลล์เชื้อเพลิงเซลล์เชื้อเพลิงนี่ต่างจากน้ำมันนะ
ครับ ครับต่างแตกต่างเลยครับ
ก็คือจะเป็นพวกไฮโดรเจนแต่เรามาดู detail กันอีกทีหนึ่ง
อืมครับ ครับผม
ไปในส่วนแรกกันเลยนะครับก็คือในส่วนของ ไฮบริดนะครับหรือ
ครับ
Hybrid Electric Vehicle นะครับหรือเอช
อ่าครับผมครับผม
อีวี อันนี้ต้องบอกว่าเป็น generation แรก
อ่า ครับ
พี่ป้างเคยเห็นตัวนี้มานานยังครับพี่
โอ้ผมว่าผมเห็นน่าจะสักน่าจะสิบปีได้แล้วครับตั้มเออ
สิบปีถ้าย้อนกลับไปนะนี่เราพูดถึงคน gen ใหม่ไม่ได้แล้วเนี่ยก็คนอายุเยอะพอสมควรนะ
อ่าครับครับครับ <laughs>
คือเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยเราจะเห็นรถรุ่นหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะ
ครับครับ popular นะใช่ไหม
popular แล้วก็ได้รับความสนใจอย่างมากจากตลาดเพราะว่าเขาคือเทรนด์ใหม่จริงๆก็คือ Toyota Prius
อ่า อ่าอ่าครับ ครับ พีวุฒครับ
เขาก็ออกรถยนต์ไฮบริดมา
ครับ
เป็นเจ้าแรกเลยเป็นรุ่นแรกของ Toyota ด้วยแล้วก็ในบ้านเราก็เป็นเจ้าแรกแต่ตอนนี้มีอยู่ไหมครับพี่
อ่าครับ ครับ ครับ อ่า ตอนนี้เราก็ยังเออเรายังเห็นมีวิ่งอยู่นะแต่ว่าน้อยเริ่มน้อยลงแล้วไม่มีผลิตใหม่แล้ว
ไม่อยู่แล้ว อ่า อ่าแล้วก็ เลิกผลิตแล้วอ่าแต่ว่าเขาก็มีรุ่นใหม่ๆออกมานะครับอ่าแล้วหลักการทำงานของเครื่องยนต์ล่ะครับพี่ป้างไฮบริดตัวนี้ทำงานแตกต่างกันกับรถยนต์ดั้งเดิมยังไงครับ
ครับครับ ครับ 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 โอเค ได้ครับตัวรถยนต์ไฮบริดนะครับชื่อมันบอกแล้วไฮบริดก็คือลูกผสมนั่นเอง
อืม ลูกผสมอ่า
นะครับมันผสมผสานระหว่างเครื่องยนต์นะครับที่ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงนะครับอ่าผสมผสานกับตัวแบตเตอรี่ครับตั้ม
อ่า อืม แสดงว่า
อ่า
station ของเครื่องยนต์เนี่ยยังมีเหมือนเดิมแต่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือแบตเตอรี่กับมอเตอร์ไฟฟ้า
ใช่ แบตเตอรี่ ใช่ครับใช่ครับ
อ่าแล้วเรื่องการวิ่งการอะไรต่างๆเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับสำหรับไฮบริด
ครับผม ตัวไฮบริดนะครับตัวมอเตอร์เนี่ยมันจะ เอ่อดีตรงที่นะครับอ่าเราใช้จังหวะออกตัวก็ดีนะครับหรือว่าใช้ในยามที่รถติดนะครับอ่ารอบต่ำๆอะไรพวกเนี้ยครับก็มอเตอร์นะครับจะช่วยเสริมประสิทธิภาพของรถยนต์ให้มันดีขึ้นนะครับ
อืม อ่า อืม อืม เท่ากับว่าตัวเขาเองเนี่ยทำงานไม่ได้แยกกันอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับใช่ครับ
มันก็ยังช่วยเหลือกันอยู่ อ่ะ
ใช่ครับ
ผมไม่มีข้อมูลเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ก็คือในกลุ่มของรถยนต์บางรุ่น
ครับ
เขาก็จะมาเสริมในเรื่องของอัตราเร่งด้วย ในจังหวะเหยียบเร่งก็จะดึงกระแสไฟฟ้านี้เข้าไป
อ่า ครับ ครับ
ก็คือตรงนี้เองเท่ากับว่าเขาจะ
อืม
generate กระแสไฟ
ครับ
ด้วยตัวของเขาเองอ่า
อ่าครับผม
ในช่วงของจังหวะเบรกอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
อ่า ก็สะสมไปเก็บไว้
อ่าเก็บไว้ในแบตเตอรี่ครับใช่ครับถูกต้องแล้วครับ
แล้วก็ดึงไปใช้งานอีกทีหนึ่งอ่าโอเค อันนี้ก็จะให้เห็นภาพนะครับว่าไฮบริดรุ่นแรก แล้วในตลาดทุกวันนี้เรายังเห็นรถรุ่นไหนอยู่บ้างครับพี่
ครับ โอ้ ไฮไฮบริดรุ่นใหม่ๆนี่ก็ออกมาค่อนข้างเยอะนะครับอย่างเช่นอะไรล่ะ
อ่า
Toyota Cross นะครับที่เราเห็น
อ่า Toyota Cross เนี่ยรุ่นใหม่เลยนะ
อ่าครับ
ล่าสุดผมเห็นนะ Vios กำลังออกรุ่นใหม่
โอ้
แล้วก็เห็นว่าจะมีรุ่นที่เป็นรุ่นไฮบริดด้วยแต่อันนี้ยังไม่
ครับ อ่า
official นะ
ครับ
แต่อย่างที่บอกครับว่าผมมีจุดสำคัญอย่างหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะเห็นภาพอย่างชัดเจนนะครับว่ารถเจ้าตลาดของบ้านเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็น
ครับ อืม
Toyota
ครับ
ที่เขาก็ยังนำโชว์แผงในเรื่องของไฮบริดอยู่นะ
อ่าไฮบริดครับผม
ในเรื่องของอ่าไม่ว่าจะเป็น Camry
ครับ
Altis
ครับ
ซี เอส อาร์
อ่า
Toyota Cross
โอ้มากันหลากหลายเลยนะครับเยอะแยะ
อ่า ทุกเกือบทุกรุ่นเลยรวมไปถึงรุ่น
ครับครับ
High End ที่เป็นพวก Alphard ก็มี
อ่าครับผม
ซึ่งต้องบอกก่อนว่า Toyota เองหรือแบรนด์ญี่ปุ่นเองเนี่ยยังมุ่งเน้นเรื่องนี้อยู่
ครับ อืม
มี Toyota แล้วก็ต้องมี
ครับ
Honda
ครับ
Honda เองก็ต้อง Honda Accord อะไรก็ยังมีนะครับที่เป็นรถยนต์ไฮบริดเนาะ
ครับผม อ่าเริ่มเริ่มตามมากันมากขึ้นนะครับสำหรับตัว
อ่า
Honda เนาะครับ
อ่าแต่ผมไม่ได้เอาภาพมานะครับ ถ้าไปเทียบฝั่งยุโรป
ครับ อืม
ฝั่งยุโรปโอเค ถ้าเราเห็นแบบรถที่วิ่งกันอยู่บนท้องถนนเนี่ย ก็ไม่พ้น
เออ
บี เอ็ม กับ Mercedes-Benz ถูกไหมครับ
ครับ ครับ
สองค่ายนี้เขามีไหม เขามีนะครับเขามีก็คือถ้าเป็น
ครับ
Mercedes-Benz ที่ผมจำคร่าวๆ ก็คือจะเป็นรุ่น BlueTEC
อ่าครับผม
อ่า ถ้าเป็น บี เอ็ม ก็ตัวในเรื่องของอ่าอ่าอะไรนะ ลืมเลย
ครับ
ในเรื่องของอ่ารุ่นของ บี เอ็ม ก็จะเป็นในเรื่องของ Hybrid นะครับ Hybrid Active นะครับอ่า
ไฮบริดครับ ผม อ่า
Gen สามอ่า Series สาม Series ห้า
ครับ
ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยถ้าเทียบในปัจจุบันแล้วเนี่ยเหมือนเขาจะหยุดพัฒนาไปแล้วนะสำหรับไฮบริดแบบนี้นะ
อ่า ครับครับครับ
อ่าต้องบอกก่อน อันนี้ก็คือต้องดูวิเคราะห์มุมมองกันอีกทีหนึ่งสำหรับท่านไหนที่เข้ามาดูแล้วนะครับ
อ่า
ก็มีความรู้ความเข้าใจตรงนี้ก็สามารถให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับเราได้นะครับว่าทิศทางของฝั่งยุโรปกับฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยเขามองต่างกันยังไง
ครับผม อ่า ครับ ครับ ใช่ครับ
อ่าผ่านไปแล้วในส่วนของแรกเลย
ครับผม
มาเข้ามาถึง
ตัวที่สองครับผม
ประเภทที่สองครับเป็นในเรื่องของ Plug-in Hybrid Electric Vehicle นะครับ
ครับ
หรือ พี เอช อี วี
โอเคครับผม
อ่า ตรงนี้ มันเป็นการพัฒนายังไงบ้างครับพี่ป้างที่ว่าเพิ่มเติมเข้ามา
ครับ โอเคมันต่อยอดมาจากตัวเดิมนะครับคือตัว
อืม
Plug-in Hybrid เนี่ยนะครับชื่อมันบอกแล้ว Plug-in หมายความว่าเอ้ยเราสามารถที่จะชาร์จไฟนะครับอ่าเสียบปลั๊กเติมไฟได้เลยครับนั่นแหละครับสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ
อ่า เสียบปลั๊กเติมไฟ อ่า อ่ะ อันนี้เนี่ย ถ้าเราเปรียบเทียบรูปแรกกับรูปที่สองเนี่ย
ครับ
สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาอย่างชัดเจนนะครับ ในเรื่องของแบตเตอรี่
อ่าครับผม
เขาจะใหญ่มากขึ้นอ่าใช่แล้วการพัฒนาตรงนี้เนี่ย
อ่าแบตเตอรี่ใหญ่ขึ้นครับ
มันมีความน่าสนใจอยู่อย่างหนึ่งครับพี่บ้างว่า
ครับ
ในเรื่องของอ่าตัว plug-in hybrid เนี่ย
ครับ
เขาเนื่องจากว่าเขามีกำลังกระแสไฟฟ้าที่เยอะ
ครับ
อ่ะเขาสามารถทำงานได้อย่างแยกส่วนกันเลย ระหว่างรถอ่าเครื่องยนต์กับมอเตอร์ไฟฟ้า
อ่า มาโอเคครับผม
ช่วงนี้นะครับก็คือเราสามารถปรับโหมดได้เลยนะเท่าที่ผมไปศึกษาดูนะครับก็ปรับโหมดไปเลยโหมด
ครับ ครับ
อี วี หรือโหมดไฮบริด
อ่าวิ่งเฉพาะ อี วี ก็วิ่งไปเลยครับ
อ่าใช่ครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นเลยครับ ก็คือเนื่องจากพอเขามีแบตเตอรี่ที่ใหญ่แล้วเนี่ย
ครับ
ทำให้เขาสามารถวิ่งด้วยแบตเตอรี่
อ่าครับ
เปล่าๆเลยนะ
ครับ
วิ่งด้วยแบตเตอรี่ล้วนๆเลยเนี่ย
ครับ
ก็ จากการเก็บข้อมูลมานะครับ ก็คืออยู่ที่ประมาณ
ระยะทางเยอะไหมฮะ
ประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตร
ครับ
ประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จต่อ
โอเคหนึ่งครั้ง
หนึ่งครั้ง แต่ว่าบางรุ่น
ครับ ครับ
บางรุ่นก็มีการพัฒนานะ ก็มีไปเกือบถึง ร้อย กิโลก็มี แต่ผมมองว่านั่นก็คือเงื่อนไขของการขับด้วยแหละจำนวนผู้โดยสารเอ่ยเปิดแอร์เย็นมากไปไหม
อ่า ครับครับ อืมครับ
อ่าเปิดเครื่องเสียงดังไปไหม
ครับ อ่า
อ่าอันนี้ก็อาจจะมีผลนะครับอ่า
ครับ แล้วคุณตั้มครับและระยะเวลาในการชาร์จไฟนี่ประมาณสัก
เท่าที่ดูนะครับเท่าที่ศึกษาในแต่ละแบรนด์ดูอยู่ที่ประมาณ
ครับ
สี่ถึงห้า ชั่วโมง
โอเคก็ไม่ถือว่ามากอืมครับ
ขึ้นอยู่กับสถานีชาร์จด้วย ถ้าแท่นชาร์จที่ได้มาตรฐานอ่าสมมติว่าเราขับไปที่ศูนย์ของเขาเลยที่แบบตรงรุ่นเป๊ะๆ
อ่า ครับ
อันนี้ก็อาจจะอยู่ในช่วงสี่ชั่วโมง
อืม
แต่ถ้าเราเป็นชาร์จที่บ้าน
โอเค
อาจจะกำลังไฟฟ้าอาจจะน้อยหน่อยก็อาจจะอยู่ในช่วงของ
ครับครับ
ห้า ชั่วโมง
ครับ
แต่สิ่งสำคัญเลยนะครับพี่ป้าง ถ้าสมมติว่าวันนี้เราขับรถมาออฟฟิศเนี่ยไปกลับแค่
อ่า
สามสิบ กิโลเนี่ย
ครับ
พี่ป้างไม่จำเป็นต้องใช้เติมน้ำมันเลย
เออ เออไม่ต้องเติมน้ำมันเลยนะครับถือว่าประหยัดน้ำมันไปเลย
ใช่ ใช้ชีวิตเหมือนกับใช้มือถือเลยครับ
ครับ
เพราะว่ายังไงครับ
อ่า
เหมือนมือถือตอนนี้เราก็ออกมาข้างนอกกลับบ้านไปก็ชาร์จแล้วยนต์ก็เหมือนกันขับมาแล้วก็กลับไปชาร์จที่บ้าน
ครับ อืม ครับ อ่า อ๋อ โอเค
อันนี้สำคัญเลย
ครับ
ในกรณีของการทำงานในส่วนของไฮบริดเอง เขาก็จะมาช่วยในเรื่องของการส่งกำลังด้วยในบางครั้งนะครับจังหวะเร่งก็ดึงไฟเข้าไปช่วย
อ่าครับครับ ครับ ครับ
อ่า ตรงนี้ก็จะทำให้อัตราเร่งดีขึ้น smooth มากขึ้น
อ่า ครับ
รวมแม้กระทั่งในเรื่องของแรงม้า
ครับ
อ่ากำลังในการขับเคลื่อนเนี่ยก็จะเพิ่มสูงขึ้นไปด้วย
อ่า
อ่าแต่ตรงนี้อย่างที่บอกว่ามันยังเป็นลูกครึ่งอยู่นะ
ครับผม ครับ
ยังเป็นไฮบริดอยู่แล้วเรามาดูกันซิว่า
อืมผสมผสานเนอะ ครับ
ในตลาดเนี่ยเราเห็นรถกลุ่มนี้เนี่ยเป็นแบรนด์อะไรกันบ้างนะครับ
ครับเราไปดูครับ
ผมยกให้ก่อนเลยก็คือในส่วนของฝั่งยุโรป
ครับ
อ่า ฝั่งยุโรปเนี่ยนำมาเลย Mercedes-Benz
โอ้ Mercedes ครับ
บี เอ็ม E Series ต่างๆเนี่ยจะเป็น plug-in เนี่ยต้องบอกว่ารุ่นใหม่ๆเนี่ย plug-in มาค่อนข้างเยอะมากครับพี่
ครับครับ
อ่า
ถือว่าได้รับความนิยมมากขึ้นนะ
ใช่แล้วตัวของเขาเองอ่ะผมก็มองว่าจากรุ่นที่เขาออกมาเนี่ยเหมือนเขาจะมุ่งเน้นไปทางนี้ด้วย
ครับ ครับ
อาจจะมีในเรื่องของโน้ตฮาวที่ค่อนข้างเยอะแล้วหรือเปล่า
ครับ
ถึงผลิตออกมา ได้ครบรุ่นมากขึ้นกว่าเดิมเยอะมากนะครับ
ครับ อ๋อครับผม
ตัว high-end ขึ้นไปหน่อยพวก Porsche
ครับ
ก็มีนะครับพวกอ่า
อ่า คาเยนเนอะ
Cayenne เนาะ Cayenne ใช่
ครับ
Volvo เองก็มีเช่นเดียวกัน
อ่าครับผม
แล้วถ้าถามว่ามาถึงในตลาดเอเชียล่ะครับพี่
ครับ
อ่ามีมีใครบ้างไหม
ตลาดเอเชียบ้านเราก็มีนะครับคือที่เราเห็นก็คือเป็นตัว
อืม
เอ็ม จี เอช เอส นะครับอ่าเพิ่งเริ่มมาแล้วครับแล้วก็ถัดไปนะครับค่ายญี่ปุ่นก็จะเป็นตัว
อ่าโอเคครับ
Mitsubishi นะครับ
อ่า
Outlander
อืมตอนนี้ก็ออกมาสักระยะหนึ่งแล้วนะประมาณปีกว่าๆ
นะครับ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ก็จะได้เห็นภาพอย่างชัดเจนว่ามีคนลงมาเล่นตรงนี้ยังไงกันบ้าง
อ่า ครับครับ
อ่าอันนี้เราได้เห็นภาพของ ปลั๊กอิน แล้วว่า
ครับผม
เสียบไฟ
ครับ
ชาร์จแบตเอาไปขับกลับมาชาร์จไฟได้เลยอ่าแต่ถามว่าถ้าเราจะขับไปไกลๆก็เป็นลูกผสมกันไป
ครับ อ่า อ่า ครับ อ่าเป็นลูกผสมไปนะครับ
อ่าโอเคครับ แต่มันมีอีกอันนึง
ครับ
ผมอ่ะไม่ได้แยกประเภทให้มันเป็นสี่ประเภทหลักเป็นประเภทใหญ่นะพี่ป้างแต่ว่า
อ่าอ่าอ่าครับ
จากที่เราเห็นในตลาดเนี่ยมันมีจุดที่น่าสนใจอยู่หนึ่งอย่างเหมือนกันก็คือนิสสันเขาใช้เทคโนโลยีที่ชื่อว่า e-power
ครับ e-power ครับ
e-power เนี่ยมันแตกต่างกับพวก plug-in หรือ hybrid ทั่วไปยังไงครับพี่บ้าง
ครับ e-power นะครับเทคโนโลยี e-power นะครับคือไม่ต้องไม่ต้องชาร์จไฟนะครับไม่ต้องเสียบปลั๊กชาร์จไฟนะครับเพียงแค่ว่าตัวเครื่องยนต์น่ะเครื่องยนต์หลักเนี่ยมันจะเป็นตัวสร้างกระแสไฟฟ้านะครับมาให้กับตัวรถยนต์นะครับตาม
อืม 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 อ่ะเท่ากับว่าผมจะ recap สั้นๆเลยนะอันนี้ชัดเจนแล้วก็คือว่า
ครับ
มีเครื่องยนต์
อ่ามีเครื่องยนต์
แต่เครื่องยนต์สร้างกระแสไฟ
ใช่ไม่ได้ขับเคลื่อน
ไม่ได้ขับเคลื่อน
อ่าใช่ครับ
เท่ากับว่า รถยนต์เนี่ย e-power ของนิสสันเนี่ยไอ้นิสสันคิกเนี่ย
ครับ ใช่ครับ
ตัวนี้เท่ากับว่า เขาขับเคลื่อนด้วยระบบไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์
ระบบไฟฟ้าร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
แต่มีชุด generate ที่มาจากเครื่องยนต์เออมันก็เป็นคำถามเหมือนกันนะว่าเอ๊ะ
อ่าครับ ครับ
แล้วมันมันดีด้อยยังไงแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มาโฆษณาให้นิสสันนะ
อ่า ครับผม ครับครับ
เราแค่มาทำให้ทุกท่านได้เห็นว่ามันมีแบบนี้ด้วย
อ่า ครับผม
ในตลาด
ครับ
ก็เลยไม่ได้ใส่เป็นประเภทใหญ่ไว้ก
ครับครับ
็เลยมาใส่เป็นก้ำกึ่งระหว่างปลั๊กอินกับแบตเตอรี่ที่เป็นประเภทที่สามของเรานะครับประเภทที่สามเลยครับพี่ป้างก็คือ
อ่าครับ อ่าครับผมเสริมให้ดูนะครับ
Battery Electric Vehicle นะครับหรือบี
ครับ
อี วีตรงนี้ขับเคลื่อนด้วย
ครับ
พลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับพี่ป้างอันนี้ชัดเจนเลย
ใช่ครับใช่ครับชัดเจนครับ
เมื่อกี้เนี่ยสองประเภทแรกเนี่ยเราเห็นแล้วนะว่ายังมีเครื่องยนต์อยู่
อืม
อ่ามีมอเตอร์เข้ามามีแบตเตอรี่เข้ามาแต่ถ้าเกิดว่าตรงนี้เนี่ยไม่มีแล้ว
ครับ มีมอเตอร์ครับ ครับ
เสียบปลั๊กชาร์จไฟอย่างเดียว
อ่า เสียบปลั๊กชาร์จไฟครับอืม
อ่า แบตเตอรี่ก็อันใหญ่ๆเลยนะ
ครับ
อ่า ก็ตรงนี้ก็ เท่ากับว่า part หลักๆของเขาก็คือจะมีอะไรบ้างก็มีชุดในเรื่องของแบตเตอรี่
แบตเตอรี่ครับ
อ่าชุดอินเวอร์เตอร์ในเรื่องของชุดแปลงกระแสไฟฟ้า
ครับ ครับ
แล้วก็มอเตอร์เลย
ตัวมอเตอร์ครับผม
เท่ากับว่า part ต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างลดลงมาเยอะแน่นอน
ลดลงไปเยอะเลยครับ
การผลิตรถยนต์ผมว่าก็เปลี่ยนไปนะ
ครับครับ
อ่ะอันเนี้ยมันจุดสำคัญมากๆเลยเนื่องจากว่า รถยนต์ทั้งหมดเนี่ยทั้งชิ้นส่วนเนี่ย ยังเหมือนเดิมนะเพราะรถยนต์ก็ยังใช้ล้อใช้ยางใช้พวงมาลัยใช้อะไรเหมือนเดิมแต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนไปคือชุดขับชุดขับเคลื่อนอ่าชุดส่งกำลังต่างๆ
ครับผม ยังเหมือนเดิมครับ อ่า ช่วยขับเคลื่อนครับผม ครับ
อันนี้เปลี่ยนไปอย่างมาก
ครับ
ต้องถือว่าทำให้เปลี่ยนแปลงไปเลย แล้วเรามาดูในตลาดกันสิพี่ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ
อืม ครับผมมีอะไร
ที่เรารู้จักกันนะระหว่างตัว
ครับ ครับ
บี อี วี นะครับพี่
ครับอ่าในส่วนของอ่าที่เราพบเห็นกันนะครับก็คือตัว
อ่า
เอ็ม จี แซด เอส นะครับ อีวี
อ่า
นะครับ
เอ็ม จี แซด เอส อี วี เพราะว่าเขามี
ใช่
เอ็ม จี แซด เอส ตัวธรรมดาด้วย
ใช่ครับใช่ครับอ่า
อ่าแต่ตัวนี้เป็นอี วี ร้อย เท่ากับว่าเสียบปลั๊ก
อีวีร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ครับเสียบปลั๊กครับผม
อ่า ผลิตบ้านเราด้วยใช่ไหมครับพี่ตัวนี้
ผลิตบ้านเราครับ
อ่าโอเค
ประกอบบ้านเรานะฮะ
ตัวถัดมาทางฝั่งค่ายญี่ปุ่น
ครับ
Nissan Leaf
ลิฟตันลีฟอ่าได้ยินชื่อมาสักพักสักพักแล้วนะ
ประกาศตัวเป็นเจ้าแรกเลยนะที่ออกมาในเรื่องของตัวในเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยอ่ะราคาก็ไม่เบานะ
ครับ ครับ อ่า
ราคาก็ไม่เบา แต่ว่าอย่างที่บอกนะมันคือเทคโนโลยีใหม่ก็
อ่า
รับไปพิจารณากันแล้วกันนะครับฝั่งเกาหลีฝั่งเกาหลีก็จะมีฮุนได
ครับผม ครับ ฮุนไดครับ
อ่าก็มีพวกค่ายใหม่ๆ ก็มีโฟวันตรงนี้ก็จะเป็นรถไฟฟ้าล้วนเหมือนกันตัวเล็กๆน่ารักน่ารักเคยขับอยู่บนทางด่วนก็ค่อนข้างที่จะถือว่าเล็กพอสมควรนะพี่
ก็อ่าครับผม ครับ ครับครับครับ อ่าตัวเล็กเลยครับอ่า
เล็กมากเลยกระทัดรัดมากแล้วถ้าฝั่งยุโรปฝั่ง
ครับ
high-end นะครับ ก็จะมีพวกมินิคูเปอร์จากัวอ
ครับ อ่า
u ดี้แล้วก็พอเช่เองก็คือ Taycan ตัวนี้ก็เอาหนักๆกันเลยพอทีเดียว
ครับ ครับ ครับผม อืมครับ
เท่าที่เคยไปดู range ราคาเนี่ยไอตัวนี้น่าจะเป็นตัวราคาโหดสุดแล้วนะ
สูงที่สุดในตลาดเนาะครับครับ
อ่า ใช่ครับณ ปัจจุบันนะแต่ถามว่ารุ่นใหม่ๆออกมาก็คงจะมีมาเรื่อยๆแหละผมมั่นใจนะครับตรงนี้
ครับ อ่าครับผมครับ
อ่ะเราได้เห็นภาพแล้วว่าในตลาดเป็นยังไง มาถึงในส่วนสุดท้ายเลยครับพี่บ้าง
ครับครับ
อ่ะในส่วนของ Fuel Cell Electric Vehicle นะครับหรือเอฟ
ครับผม
ซี อี วี
ครับ
อ่าตรงนี้ทำงานยังไงครับ
อ่าตัว รถพลังงานเชื้อเพลิงนะครับคือมันจะใช้เอ่อเชื้อเพลิงจากภายนอกนะครับนะครับก็คือตัวไฮโดรเจนนะครับ
อืม อืม อ่า
นะครับในการที่จะสร้างกระแสไฟฟ้านะครับแล้วก็ไปขับเคลื่อนตัวมอเตอร์
อ่า อ่า
นะครับ
ก็คือไฮโดรเจนเนี่ย liquid ไฮโดรเจนเนาะแล้วก็
ครับ ไฮโดรเจนเหลวครับผม
ทำปฏิกิริยากับออกซิเจนในอากาศอ่าก็เป็น
ครับครับใช่ครับ
generate กระแสไฟขึ้นมา
ครับ
แล้วก็ by-product อีกส่วนหนึ่งก็คือ ไฮโดรเจนบวกออกซิเจนเป็นอะไรครับพี่ เป็นน้ำอ่า
เป็นน้ำอ่าครับ
ได้น้ำออกมาด้วยนะครับ เป็น by-product ออกมานะ
ครับ ครับ
ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจ แต่ถามว่าบนท้องถนนบ้านเราเห็นกันไหม
ยังไม่เห็นนะครับท่านอ่าครับ
ยังไม่เห็นยังไม่มีใครเข้ามานะครับ แต่ว่าเมื่อมีหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยโตโยต้าเขาก็ได้เปิดตัวออกมาก็คือโตโยต้ามิไรหรือมิเลอิอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนนะออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับ
ครับ ครับ อ่าอ่า
ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเท่าที่ดูนะ แอบไปดูฝั่งค่ายของ Honda เองเขาก็มี แต่ถามว่าทั้ง
ครับ
Toyota ทั้ง Honda เองก็ดูยังเงียบๆอยู่นะครับ
อายังไม่ขับเคลื่อนมากเนาะ
อ่ะแต่สำหรับส่วนตัวแนวคิดเองก็ถือว่า
ครับ อา
ผมว่าเป็นแนวคิดที่น่าสนใจนะ
โอเคไหม อาครับ
เป็นแนวคิดที่น่าสนใจว่าเออใช้ไฮโดรเจนเหลวเข้ามาทำงานตรงนี้
ครับ เออ ครับ
ก็ก็ดูน่าสนใจแล้วเป็นอนาคตจริงๆนะตัวนี้ก็น่าสนใจอยู่พอสมควร
อาผม อืมอืมครับ ครับ
อ่ะก็เราได้เห็นภาพรวมกันแล้วนะครับว่าแต่ละประเภทเนี่ย
ครับผม ครับ
มันมีอะไรกันบ้าง
ครับ
อ่ะ ก็ ก่อนที่จะจบเนื้อหาของเราวันนี้ไปเนี่ยผมอยากให้ทุกคนได้เห็นภาพตรงนี้ชัดๆก่อนเลยนะครับพี่ปางว่า
ครับ อ่าครับ
รถยนต์บนท้องถนนเนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไงบ้างในเรื่องของพลังงานในเรื่องของระบบขับเคลื่อนค่าใช้จ่ายเชื้อเพลิงค่าซ่อมบำรุง
ครับ อืม
มลพิษทางอากาศอ่ะเราไปดูตัวแรกกันเลยครับพี่ป้างก็คือเครื่องยนต์สันดาปเนาะ
ครับ ครับผม นะครับเครื่องยนต์สันดาปนะครับก็เหมือนเดิมนะครับคือที่เราใช้กันอยู่เนี่ยแหละคือแหล่งพลังงานก็น้ำมันนะครับ
อืม อืม
นะฮะการขับเคลื่อนใช้เครื่องยนต์
อ่า
นะครับผมค่าใช้จ่ายก็คือมากมากกว่าหนึ่งบาทนะ
อ่าถ้าคิดเฉลี่ยนะใช้เฉลี่ยตรงนี้
แล้วแต่เออแล้วแต่เนาะซีซีของเครื่องเนาะ
ครับผม
การบำการบำรุงรักษานี่ก็ก็ถือว่าปานกลางนะ
ผมมองว่าอยู่ในจุดที่เรารับได้ไปแล้วเพราะเราโตมากับมันเราเราคุ้นชินกับการดูแลซ่อมบำรุงกับมันอยู่แล้ว
เออครับ ใช่ ครับ ครับครับครับ
แล้วก็ในเรื่องของมลพิษนี่แหละที่สำคัญเลยที่ว่า
เออ
ทำไมมันต้องพัฒนาต่อไปก็คือในส่วนของ
ครับ
มลพิษทางอากาศที่สูง
มลพิษอืมครับครับ
ในตัวของ เอช อี วี เองไฮบริดยุคแรกผมใช้คำอย่างนี้แล้วกันนะครับก็ใช้ทั้งน้ำมันใช้ทั้งไฟฟ้า
ครับผม ครับ อืม
อ่ะแล้วระบบขับเคลื่อนเป็นยังไงครับที่มีเกี่ยวข้องก็คือในเรื่องของเครื่องยนต์เครื่องยนต์น้ำมันเครื่องกำเนิดกระแสไฟฟ้าเครื่องแปลงกระแสไฟฟ้ามอเตอร์อ่าแล้วก็แบตเตอรี่ที่ใช้เก็บซึ่งตรงนี้เองถ้าพูดถึงค่าใช้จ่ายก็ไม่ได้บอกว่าถูกมาก
ครับผม อ่าครับ ครับ ครับ ครับ
แต่ถามว่ามันถูกกว่าเดิมไหมมันก็ยังจุดในจุดที่ดีขึ้นแน่นอน
เป็นยังไงบ้างครับอืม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 ครับ
เพราะว่ามันไม่ได้วิ่งแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละ
ครับ
มันจะมีไฟที่เข้ามาช่วยอยู่ตลอดเวลาแต่ถามว่าค่าซ่อมบำรุงล่ะครับ
ครับ อ๋อ
อันเนี้ยเนื่องจากว่ามันเป็นลูกครึ่งเนาะต้องมีทั้งสองส่วน
ครับ อืมผสมผสานนะ
เครื่องยนต์เดิมก็ยังต้องมีเครื่องยนต์แบบใหม่ก็ยังต้องมี
ครับ ครับ
ดังนั้นว่าค่าซ่อมบำรุงตรงนี้อยู่ในเกณฑ์ที่สูงแน่นอนเพราะว่าเรายังเป็นข้อกังวลอยู่ที่ผ่านมานะว่าเอ้ยแบตเตอรี่เนี่ยมันจะแพงหรือเปล่า
ครับครับ อ่า
อ่าแต่ผู้ผลิตเองเขาก็พัฒนานะโปรโมชั่นงานขายต่างๆก็ผมก็เห็นก็มี
ครับ ครับ ก็มีรับประกันแบตเตอรี่ให้เนาะ
อ่าใช่ครับ
ครับ
แล้วมาพูดถึงในเรื่องของมลพิษทางอากาศตรงนี้ก็ถือว่าน้อยลง
ครับ ครับ
อ่าอยู่ในช่วงของปานกลาง ในส่วนของปลั๊กอินล่ะครับพี่
ครับผม ในส่วนของปลั๊กอินนะครับครับต้นกำลังนะครับก็แหล่งพลังงานนะครับก็จะมาจากตัวน้ำมันแล้วก็ไฟฟ้านะครับ
อืม
ส่วนนะครับระบบการขับเคลื่อน
แต่ตรงนี้ชาร์จได้
ชาร์จได้เสียบไฟชาร์จได้
อันนี้อันนี้จะเพิ่มเติมขึ้นมาจะชาร์จได้
ใช่ครับใช่ครับส่วนการขับเคลื่อนนะครับก็เหมือนกันครับก็คือมีเครื่องยนต์มีเครื่องกำเนิดไฟฟ้านะครับมีเครื่องแปลงกระแส
อืม อืม อืม
นะครับแล้วก็ตัวมอเตอร์ไฟฟ้าแล้วก็แบตเตอรี่
อืม อืม
นะครับนะฮะส่วนค่าใช้จ่ายนะครับค่าใช้จ่ายการสิ้นเปลืองเนี่ยก็ ก็คิดว่าเอ่อ อาจจะน้อยกว่าหนึ่งบาท
น้อย
นะครับเพราะว่าอืม
น้อยลงเนื่องจากอะไรครับพี่เพราะว่ามันแยกการทำงานได้อ่า
ว่า ครับครับใช่ครับ
ถ้าอย่างที่เราบอกไปก่อนเนี่ยนี่บ้านใกล้ๆเนี่ยใช้ไฟฟ้าแบบ
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
เท่ากับว่าไม่ต้องเลย อืม
อ่าครับผม
แล้วก็ในเรื่องของมลพิษทางอากาศเนี่ยต่ำเพราะโอกาสที่เขาจะไปใช้เครื่องยนต์นี้ก็จะน้อยกว่าถ้าเทียบกับ
ครับ อ่า
ไฮบริดเดิม
ครับผม
มาตัวสุดท้ายกันเลยนะคะก็คือในเรื่องของไฟฟ้าแบบ
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือบี
ครับ
อี วี นั่นเอง
บี วี ครับ
แหล่งพลังงานจากไหนครับไฟฟ้า แล้วก็เสียบปลั๊กนี่แหละตาม station ต่างๆเนาะ
ไฟฟ้าอืมครับ ครับ ครับ
ระบบขับเคลื่อนตรงนี้จะลดลงมาแล้วเหลือประเภทเดียว อย่างที่บอกครับก็คือเป็นแค่เครื่องแปลงกระแสไฟฟ้า
อ่าครับ
มอเตอร์
ครับ
แล้วก็ในเรื่องของแบตเตอรี่
แบตเตอรี่ครับผม
ถามว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยน้อยลงกว่าเดิมไหมอันนี้ต้องน้อยลงอย่างชัดเจน
ครับ ครับ
ครับผมแล้วก็ในเรื่องค่าซ่อมบำรุง เนื่องจากตัดระบบมาเป็นระบบไฟฟ้าอย่างเดียวแล้ว
ครับ
การซ่อมบำรุงน้อยกว่าเดิมอย่างแน่นอน ก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่ต่ำนะครับ
ก็ต่ำเลยครับอืมครับ
มลพิษทางอากาศไม่ต้องพูดถึงครับสิ่งที่เราได้อย่างมากๆเลยก็คือ
ครับ
เราไม่ปล่อยของเสียออกสู่สิ่งแวดล้อมเลยอ่า
ครับ บรรยากาศเนาะ ครับ
วันนี้ทุกคนได้ได้เห็นภาพกันแล้วนะครับว่ารถยนต์ไฟฟ้ามีกี่ประเภท
ครับ
มีผลกระทบมี การใช้งานเป็นยังไงบ้าง
อ่าครับครับ
ต้องบอกก่อนเลยว่าหลังจากนี้ก็ ทุกคนจะซื้อหรือจะอะไรเนี่ยก็เป็นการแบบว่า
อ่า
หาข้อมูลเพิ่มเติมเนาะ
เลือก เออตัดสินใจนะเออเลือกตัดสินใจ
ใช่ครับเป็นข้อมูลการตัดสินใจในการที่ว่าเลือก
ครับ
รถยนต์ที่จะมาใช้งานในอนาคตของเรานะครับอืม
ครับ ครับ โอเคครับผม
ก็ สำหรับเนื้อหาของเราวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับพี่ป้างก็ใครสนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเราไว้ด้วยนะครับ
สำหรับ ครับ ครับครับ ครับ ครับผม ครับ
ก็วันนี้เราขอขอบคุณมากๆนะครับก็ใครมี
โอเค ครับ
ได้ชมแล้วมี ข้อมูลดีๆหรือคอมเมนต์ดีๆก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปของเราได้เลยถ้าคอมเมนต์ไหนที่จะมีประโยชน์แล้วก็เป็นคำถามที่น่าสนหรือเป็นคำถามที่น่าสนใจ
ครับ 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 อ่าครับผม
เราก็ยินดีที่จะเอาเนื้อหาตรงนี้
มา
มาแชร์ให้กับทุกคนในอี
ครับ
พี ถัดๆไปนะครับสำหรับวันนี้เราสองคนขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ